สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง6ล้อจันทบุรีนะครับ กับงานขุดสระใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะฮะ ปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกมังคุดนะครับ อยู่กับทีมงานสวนอุดมทรัพย์นะฮะทีมงานรถหล่อนะครับผมอยู่โซนจังหวัดจันทบุรีนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับผม ก็อยู่กับเจ้าแคท2ตัวนะฮะรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับผม ตัวฝั่งนู้นเป็น cat 320 GC นะฮะ Cat ตัวใหม่นะครับผมส่วนตัวฝั่งนี้ก็เป็น cat 320 D2 นะฮะ ก็สำหรับเจ้า D2 นะถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า เมื่อก่อนนี่ตอนที่ผมยังไม่ได้ขับเจ้า Next Gen เนี่ยผมขับตัว D2 มา 3-4 ปีนะฮะ ปัญหาก็ไม่ค่อยมีนะครับ ถือว่าสอบผ่านนะฮะถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับผม มีโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ พวกเล็ก บุงกีกับเล็กสลัก แล้วก็บูมอาร์ม ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ก็ความไวถือว่าใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม รถคันนี้นี่ D2 เนี่ยรู้สึกว่าออกมาน่าจะประมาณ4 ปีแล้วนะ ท่านผู้ชมลองคิดดูว่ารถ4 ปีสภาพนี้นี่ถือว่าสวยนะครับถือว่าดูแลรถได้ดีมากนะครับ สีตูดเติดเอยไม่ถลอกเลยนะฮะคนขับค่อนข้างที่จะฝีมือนะครับ ก็สำหรับเจ้า Cat D2 นี่ใช้เป็นเครื่องยนต์ Cat นะครับ6สูบเป็นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับผม ส่วน แรงม้าก็139แรงม้านะฮะ ส่วนรอบเครื่องก็อยู่ประมาณ 1,750 รอบนะครับเร่งเครื่องเต็มที่กดโหมดกำลังนะครับ ส่วนน้ำหนักก็21 ตันกับอีก700กิโลนะครับ บุงกีก็ 0.1 หรือว่า1คิวนะครับผม บูมอาร์มก็เสริม3แฉกนะถือว่าเสริมแผ่นเหล็กตัวนี้มันติดลายแยกด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับเจ้า D2 นะใช้งานดีมากๆเลยนะครับ นี่คือพูดจากประสบการณ์การใช้งานกับตัวเองนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมขับมา 4-5 ปีเหมือนกัน ความจุกจิกก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะ คือรุ่นนี้รุ่น D2 กับตัว Cat ตัวใหม่นี่คือ D2 จะไฟฟ้าจะน้อยกว่านะครับส่วน Cat ตัวใหม่นี่ไฟฟ้าจะเยอะกว่า ก็แต่งทางนะฮะน่าจะลงไปขุด ด้านท้ายมา ตรงนี้หมดแล้วอ่ะ อ๋อ ไปละ แม่ผมชอบรถไถมากเลยนะ มีแอร์ซะด้วย โอ้อย่างนี้สบายเลย รถไถนี่ถ้าไม่มีแอร์นี่ถือว่าเป็นงานที่หนักนะ <laughs> เพราะว่าเจอทั้งฝุ่นแล้วก็ความร้อนของเครื่องนะครับ แต่ถ้ามีแอร์แบบนี้นี่คือแบบสบายเลยขับเพลินเลย อากาศร้อนๆนี่คือฟังเพลงสบายเลย